สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบ ในเดือนตุลาคมของปี 2563 ค่ะ และก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายกันนะคะ เรามาทำความรู้จักกันกับชาวราศีตุลกันสักนิดนึงก่อนนะคะ ราศีตุลถือเป็นราศีแม่ธาตุลมค่ะ มีดาวพระศุกร์ซึ่งถือเป็นเทพเจ้าแห่งความรักและเงินตราเป็นดาวประจำตัวค่ะ จึงส่งผลให้ชาวราศีตุลนั้นมีความโรแมนติกในหัวใจ ชอบเสียงเพลง ชอบดนตรี ชอบการละเล่นการแสดง รวมไปจนถึงชอบศิลปะทุกแขนงเลยล่ะค่ะ ชอบความหรูหรา รักสวยรักงาม เสื้อผ้าหน้าผมต้องดูดีดูแพง กลิ่นตัวต้องหอมสดชื่นค่ะ มีเสน่ห์ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีความสามารถในการปรับตัวสูงค่ะ มีความแคล่วคล่องว่องไว มีปฏิภาณไหวพริบและเชาวน์ปัญญาที่ดีค่ะ แถมยังมีความสามารถในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่เก่งกาจอีกด้วยล่ะค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้น เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ และสำหรับท่านที่ต้องการทราบลัคนาราศีเกิดนะคะ ท่านสามารถนำวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดที่แน่นอน และจังหวัดที่เกิด เข้าไปผูกดวงวางลัคนา เพื่อนำมาอ้างอิงในการดูดวงฟรีได้ที่ www.พยากรณ์.com ค่ะ เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า ในเดือนตุลาคมของปี 2563 นี้ ดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ซึ่งในการทำนายดวงนี้นะคะ อาจจะไม่เป๊ะแบบ 100% นะคะ เนื่องจากพื้นดวงของแต่ละบุคคลนั้น ก็จะมีดวงดาวตั้งรับที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ชาวราศีตุลในเดือนตุลาคมนี้ ดาวพระศุกร์ซึ่งถือเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีตุลเดินจรในเรือนลาภะค่ะ ซึ่งเรือนลาภะนี้ก็ทำให้ชาวราศีตุลนั้นได้เกณฑ์อุดมเกณฑ์กับดวงชะตานะคะ ซึ่งท่านอาจารย์มหาบรรเทาจันทสรท่านได้ประพันธ์บทกลอนเอาไว้ว่า อุดมเกณฑ์ถ้าคิดก็ดุจเดือน ลาภมาเยือนหลากหลายอยู่มากมาย นั่นก็หมายถึงในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ชาวราศีตุลนั้นมีตนเองเป็นบ่อเกิดแห่งโชคลาภค่ะ จะหยิบจับทำอะไรก็มีโอกาสได้มาโดยง่ายและสะดวกสบายค่ะ ถือเป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่ชาวราศีตุลนั้น เปรียบเสมือนมีบุญนำพาวาสนาส่งเสริมกับดวงชะตาเลยล่ะค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของกิจกรรมการงานของชาวราศีตุลกันบ้างนะคะ ทางด้านการงานในเดือนตุลาคมนี้ท่านจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้ใหญ่ จากเจ้านาย หรือจากผู้ที่มีอำนาจกว่านะคะ ให้การงานของท่านนั้นประสบความสำเร็จค่ะ โปรเจกต์และโครงการต่างๆที่ท่านได้นำเสนอเอาไว้นั้น ก็จะได้รับการอนุมัติเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ท่านที่ทำงานประจำนะคะ ถือเป็นช่วงเวลาที่ท่านนั้นโดดเด่นค่ะ ทำอะไรก็เข้าตาผู้ใหญ่นะคะ ท่านจะได้แสดงศักยภาพที่มีอยู่อย่างเต็มที่ แล้วก็จะได้รับการยอมรับจากเจ้านายและผู้ร่วมงานเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ อีกทั้งมีเกณฑ์ได้โปรโมท มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรืออาจจะได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณอะไรบางอย่างอีกด้วยล่ะค่ะ สำหรับท่านที่เขียนขอย้ายนะคะ แล้วท่านโดนดองเปรี้ยวดองเค็มอยู่นานแล้ว ในเดือนตุลาคมนี้ก็มีโอกาสได้รับฟังข่าวดีกันละค่ะ ท่านที่ทำธุรกิจการค้านะคะ ดาวประจำตัวของท่านเดินจรได้เกณฑ์อุดมเกณฑ์ค่ะ เปรียบประดุจตัวท่านนั้นเป็นบ่อเกิดแห่งโชคลาภเลยละค่ะ ถือเป็นช่วงที่ธุรกิจการค้าของท่านจะประสบความสำเร็จอย่างมากค่ะ ถือเป็นช่วงที่ซื้อง่ายขายคล่อง หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองนะคะ สำหรับท่านที่รองานนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีงามมากๆเลยล่ะค่ะ ในการที่ท่านนั้นจะถูกเรียกตัวเข้าไปทำงานนะคะ เรามาดูกันในเรื่องของเงินเงินทองทองบ้าง ทางด้านการเงินค่ะ ดาวพระอังคาร ซึ่งพื้นเป็นดาวการเงินของชาวราศีตุลนะคะ เดินจรในเรือนอริค่ะ ซึ่งเรือนอรินั้นก็หมายถึงรายจ่ายนั่นเองค่ะ โดยเดินจรตั้งแต่วันที่ 9 ตุลาคมนี้ไปจนถึงวันที่ 26 ธันวาคมของปี 2563 นี้เลยล่ะค่ะ อีกทั้งดาวพระอังคารนั้นยังเดินโคจรถอยหลังพักองศาในเรือนอริอีกด้วยล่ะค่ะ ยิ่งเป็นการตอกย้ำในเรื่องสภาพคล่องทางด้านการเงินของชาวราศีตุลนะคะ ว่าในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ อาจจะมีปัญหาให้ต้องติดขัดอยู่บ้างค่ะ สำหรับบางท่านเนี่ยอาจถึงขั้นขาดสภาพคล่องกันเลยทีเดียวค่ะ บางท่านอาจหมายถึงการใช้จ่ายเพื่อการลงทุนนะคะสำหรับบางท่านก็อาจจะหมายถึงงานดีก็จริงค่ะ แต่กว่าจะได้รับเงินก็ถัดจากนี้ไปอีก 3-4 เดือนโน่นเลย บางท่านรายรับดีก็ต้องนำมาจ่ายหนี้เก่าที่ยังคงค้างอยู่อะค่ะ และสำหรับบางท่านก็อาจจะหมายถึงรายจ่ายจรที่มีเข้ามา ดังนั้นในช่วงเดือนตุลาคมรอยต่อไปจนถึงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ ชาวราศีตุลคงจะต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดีค่ะเพื่อ balance เงินในฝั่งขาเข้าแล้วก็รายจ่ายที่จะออกไปนะคะให้มีความสมดุลกันค่ะ โดยในไตรมาสสุดท้ายของปีนี้หากมีใครมาขอยืมเงินหรือว่ายืมทรัพย์สินอันมีค่าของท่านหรือว่าขอให้ท่านนั้นช่วยเซ็นค้ำประกันให้ แนะนำว่าชาวราศีตุลควรตอบปฏิเสธไปเลยค่ะ เพราะถ้าดาวการเงินของท่านเดินจรอยู่ในมุมอาริแบบนี้นะคะ โอกาสในการได้คืนแทบไม่มีเลยละค่ะ แถมท่านยังมีโอกาสที่จะก่อให้เกิดเป็นศัตรูกับบุคคลที่ท่านให้ยืมไปอีกต่างหาก หรือว่าการเซ็น ในการเซ็นค้ำประกันของท่านเนี่ยอาจจะทำให้ท่านมีปัญหาเป็นภาระผูกพันกับตัวท่านในภายหลังอีกด้วยละค่ะ อาจารย์กบก็ขอฝากข้อคิดเอาไว้ให้ชาวราศีตุลกันสักนิดนึงนะคะ เมื่อท่านถูกรบเร้าขอยืมเงินขอยืมทรัพย์สินอันมีค่าหรือว่าขอให้ท่านไปช่วยเซ็นค้ำประกันให้ ก็ให้ท่านบอกกับตัวเองว่าหากสิ่งนั้นสบายใจเขาแต่ลำบากใจท่านก็อย่าทำเลยค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของรักๆใคร่ๆกันบ้างนะคะ ทางด้านความรัก คนโสดค่ะในเดือนตุลาคมนี้ดาวประจำตัวของท่านนั้นเดินจรอยู่ในตำแหน่งที่ทรงเสน่ห์ค่ะ ถือเป็นช่วงเวลาที่โลกจะดึงดูดบุคคลที่ท่านพึงใจเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่ท่านอาจจะต้องดูตาม้าตาเรือสักหน่อยค่ะ เนื่องมาจากบุคคลดังกล่าวที่จะเข้ามาในไตรมาสสุดท้ายของช่วงปีนี้นะคะ อาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วค่ะ หรือมีคนที่เขาคบพูดคุยอยู่แล้ว แต่ว่าดันมาโปรยเสน่ห์ใส่ท่านเข้าอีก ซึ่งในประเด็นนี้ก็ขอให้ท่านนั้นอย่ารีบร้อนเปลืองตัวเปลืองใจเร็วจนเกินไปนะคะ เพราะบางเรื่องเนี่ยเร็วคือดีค่ะแต่บางเรื่องเร็วไปก็อาจจะพลาดได้ค่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะ ในเดือนตุลาคมนี้คนรักคู่ครองของท่านนั้นจะมีอารมณ์ที่แปรปรวนค่ะสำหรับบางคู่อาจถึงขั้นโดนเหวี่ยงโดนวีนใส่เลยนะคะซึ่งอาจจะเกิดมาจากความเครียดสะสมของคู่ของท่านก็เป็นได้ ท่านก็อาจจะบางทีอาจจะหมายถึงการคิดเห็นหรือพูดคุยที่ไม่ค่อยลงล็อกลงตัวคิดเห็นไม่ตรงกันบ่อยครั้งขึ้นค่ะ ก็ขอให้ในเดือนตุลาคมนี้นะคะขอให้ชาวราศีตุลนั้นเข้าใจคนรักคู่ครองของท่านให้มากๆหากเกิดเหตุดังกล่าวขึ้นก็ขอให้ท่านโอนอ่อนผ่อนปรนเข้าไว้ค่ะ โบราณท่านกล่าวไว้ว่าการใช้ชีวิตคู่นั้นควรใช้ศิลปะแบบการเล่นว่าวค่ะ คือตึงนักก็ให้ผ่อนค่ะหย่อนนักก็ให้ดึง เพราะการเล่นว่าวนั้นถ้าสายป่านตึงเกินไปก็อาจจะทำให้ว่าวนั้นขาดลอยได้ค่ะ และหากสายป่านหย่อนเกินไปก็อาจทำให้ว่าวตกลงพื้นได้เช่นกัน ดังนั้นหากมีปัญหาทางด้านอารมณ์เกิดขึ้นก็ขอให้ท่านนั้นอย่าดึงดันค่ะแล้วสถานการณ์ต่างๆก็จะคลี่คลายไปได้เองค่ะ แล้วความรักของท่านก็จะหวานชื่นไม่แพ้กับชาวราศีอื่นๆอย่างแน่นอนค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บและเกณฑ์อุบัติเหตุกันบ้างนะคะ ดาวพระอังคารซึ่งถือเป็นดาวบาปพระเคราะห์ยังคงเดินโคจรในเรือนโรคภัยไข้เจ็บของท่านค่ะ โดยเดินต่อเนื่องเช่นนี้มาตั้งแต่เดือนก่อนแล้วนะคะ และจะเดินไปจนถึงวันที่ 9 ตุลาคมนี้ค่ะ ดังนั้นในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนตุลาคม ขอให้ชาวราศีตุลนั้น ระมัดระวังรักษาสุขภาพให้ดีนะคะ ท่านยังคงมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยและเกณฑ์อุบัติเหตุให้เจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือว่าเลือดตกยางออกได้ด้วยล่ะค่ะ ในเรื่องของสุขภาพ ท่านมีเกณฑ์เจ็บป่วย ก็ขอให้ท่านหมั่นดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ ควรเพิ่มเมนูผักสดผลไม้สดในมื้ออาหาร เพื่อเป็นการเพิ่มวิตามินให้กับร่างกาย อีกทั้งยังคงต้องเคร่งครัดในเรื่องของการใส่แมส รวมไปถึงการล้างมือให้สะอาดอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ควรระมัดระวังอุบัติเหตุสำหรับท่านที่ทำงานกับเครื่องจักรกับของแหลมคม หรือว่าเครื่องที่มีความร้อนนะคะ ควรระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ และสำหรับท่านที่ขับขี่ยวดยานพาหนะ ขอให้ท่านมีสติและขับขี่อย่างระมัดระวังค่ะ โดยเกณฑ์โรคภัยไข้เจ็บและเกณฑ์อุบัติเหตุนี้ จะหมดไปตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของโชคลาภบ้างนะคะ เรื่องโชคลาภในเดือนตุลาคมนี้ ดาวประจำตัวของชาวราศีตุลนั้น เดินจรได้เกณฑ์อุดมเกณฑ์ค่ะ จึงถือว่า ตัวท่านนั้นเปรียบเสมือนกับเป็นบ่อเกิดของโชคลาภกันเลยทีเดียว ก็ตัวของท่านนั้นจะหยิบจับทำอะไรก็ถือว่ามีโอกาสที่จะก่อให้เกิดโชคลาภได้โดยง่ายค่ะ และสำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ในงวดวันที่ 1 ตุลาคมนี้ท่านมีโอกาสได้โชคลาภจากบิลใบแจ้งหนี้ต่างๆค่ะ เช่น ใบแจ้งหนี้แบบบิลบัตรเครดิตนะคะ บิลค่าน้ำ บิลค่าไฟ บิลค่าโทรศัพท์ โดยในวันที่ท่านจะเสี่ยงโชค ก็ให้ท่านหยิบบิลใบแจ้งหนี้ขึ้นมา เอาสักใบหนึ่งค่ะ แล้วก็เลือกเอาตัวเลขที่มันโดดเด่นที่สุด หรือที่ท่านชอบเป็นพิเศษนะคะ เอามาลองเสี่ยงโชคดูนะคะ ก็มีโอกาสจะได้ลุ้นโชคกันค่ะ ส่วนในงวดวันที่ 16 ตุลาคมนี้นะคะ ท่านจะมีโอกาสได้โชคลาภจากชาวต่างชาติต่างภาษาค่ะ หรืออาจจะเกิดโชคลาภจากเพื่อนฝูงหรือว่าคนรู้จักที่เป็นนักโหราศาสตร์หรือว่าเป็นหมอดูนะคะ หากท่านต้องการเสี่ยงโชค ก็ขอให้บุคคลดังกล่าวนี้ช่วยเสี่ยงโชคให้ค่ะ หรือว่าจะสอบถามตัวเลขจากบุคคลดังกล่าวนี้ แล้วนำตัวเลขนั้นมาเสี่ยงโชคก็ได้เช่นกันค่ะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ชาวราศีตุลโชคดีมีความสุขนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังความปรารถนา ทำงานอะไรก็ขอให้เหนื่อยน้อยๆ ได้เงินมากๆ ซื้อหวยก็ขอให้ถูกหวยนะคะ ซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกลอตเตอรี่ และเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ กบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และถ้าต้องการตรวจเช็คดวงชะตาแบบละเอียดกับอาจารย์กบ สามารถติดต่อได้ที่ Line ID 0890034555 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิวและแจ้งค่าใช้จ่ายให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ